นะคะ ครูก็เลยบอกท่านว่าพระอาจารย์คะ หนูขอร่วม 100,000 บาทค่ะหนูทำไมครูถึง 100,000 บาทจริงๆครูอ่ะ 150,000 เลยก็ได้ <laughs> ครูกักไว้ทำไมอ่ะไหนบอกว่าลูกละ 150,000 จิตครูอะค่ะ รู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็ทำเต็มลูกนพเก้าต้องทำเต็มลูก นพเก้าต้องเป็นลูกแก้วที่ดูดพลังเข้าวัดผาซ่อนแก้วแล้วก็ดูดพลังหา ครูยืนจินตนาการของครูเลยนะตอนที่ท่านอธิบายอ่ะ ครูมองเห็นลูกแก้วเห็นพลังงานที่ท่านบอกว่าแล้วจะส่องไปทางโน้นจะเห็นที่พวกเราไปห้องเพชรห้องพลอยกันนะคะแล้วจะดูดพลังจากห้องเพชรห้องพลอยแหละมาสู่ตัวเราที่มองเข้าไปอะไรเงี้ย คุณเชื่อไหม ครูปักเลยแล้วครูพูดเลยพระอาจารย์คะหนูขอร่วม 100,000 บาทค่ะโอ้ทุกคนที่ไปด้วยกันนะคะก็อนุโมทนาสาธุสาธุแล้วครูก็ปิติมากแล้วครูก็มานั่งบอกผู้บริหารว่าผู้บริหารต่อยอดเลยต่อยอดมาเพราะ 150,000 ยังไงพี่น้องนพเก้าต้องได้ทำหมดทุกคน ใครมีจิตมีศรัทธา5 บาท10 บาท1 บาทโอนมาโอนแปะมาแปะมาให้เต็มลูก ทำไมครูต้อง 100,000 ผู้บริหาร2ท่านอีก 30,000 เป็น 130,000 นะคะ ตอนนี้ครู 100,000 ผู้บริหาร 30,000 ทำไมต้อง 30,000 จริงๆผู้บริหาร 50,000 ก็ได้ เพราะเราต้องการให้ลูกๆเราต่อยอดให้ครบ 150,000 ค่ะ นี่คือ จิตตั้งต้นของพวกเราแต่ถึงไม่ครบพวกเราต่อให้ครบอยู่แล้วค่ะสาธุนะคะทุกคนโอ้ยขนลุกขนลุกสุดๆคุณจะมีโอกาสสักกี่ครั้ง ครูคิดว่า1 ในล้านครั้งอะค่ะที่เราจะไปแล้วเราจะได้ฟังสิ่งเนี้ยแล้วอยู่ๆเราได้เป็นคนสร้างลูกแก้วลูกนี้ ทุกอย่างถูกเลือกค่ะครูมั่นใจแบบนั้น ไม่